สวัสดีค่ะพี่น้องแล้วก็มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้าดราม่างานศพดูเหมือนว่าสิวนไปวนมาเรื่อยๆเกี่ยวกับการจัดงานศพของคนอีสานเนาะพี่น้อง คนอีสานเรียกว่าจัดงานศพแต่ละเที่ยหนึ่งหมดเงินไปเป็นแสนเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเด้อพี่น้องเป็นเรื่องจริงบ่แม่นว่าลางครัวเรือนเขามีเงินอยากหญ้าใหญ่อยากสิจัดหรือว่ายังไง คือมันเป็นประเพณีมันเป็นอิหยังสืบสานกันมาตั้งแต่รุ่นไหนก็ไม่รู้อ่ะพี่น้อง ยามที่มีงานศพเรียกได้ว่าล้มละลายไปเลยในสมัยแต่ก่อนนะ สมัยแต่ก่อน เออ สมัยโลงศพโลงเย็นเข้ามาก็เริ่มเป็นหนี้เป็นสินกันแล้วนะ แล้วยิ่งมาในยุคปัจจุบันเดี๋ยวนี้การจัดงานศพนี่โอ้โห เรียกได้ว่า คนตายขายคนเป็นเด้พี่น้อง คนตายขายคนเป็นขายจั่งใดว่าติคนตายเพิ่นก็บ่ได้อยากได้อิหยังดอก เอ้า เว้าอีหลีตายไปก็เอาหยังไปบ่ได้ แต่ว่าคนเป็นต้องมานั่งจัดงอกจัดงาน ต้องมีนั่นมีนี่เยอะแยะไปหมด หลายคนบอกว่าทำไมถึงเป็นในลักษณะแบบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าผู้เฒ่าผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนพาเฮ็ด เด็กน้อยรุ่นใหม่ก็บ่ได้รู้อิหยังมีหน้าที่เพียงแค่ว่าจกเงินจ่ายแค่นั้น หั้นบ่มีก็ไปหาหยิบหายืม เขาบอกว่าเป็นครั้งสุดท้ายในการ อ่า ในการ เขาเอิ้นว่าในการส่งคนตาย เออ ถ้าบ่เฮ็ดนี่สิขี้ถี่สินั่นสินี่ มากมายก่ายกอง หลายคนตัดสินใจที่จะยกศพให้มูลนิธิเพื่อไปจัดการ แต่ก็ต้องถูกญาติพี่น้องคัดค้านเป็นอย่างมาก เพราะว่าประเพณีที่สืบทอดกันมาบ่เฮ็ดแบบเนี้ย ล่ะเฮ็ดแบบเนี้ย การยกศพให้กับ อ่า มูลนิธินู่นนี่นั่นให้ไปจัดการ เป็นการแบบว่าหักหน้าญาติพี่น้อง อันนี้ในสิ่งที่ข้อยเว้าได้คือสิ่งที่ข้อยเห็นมาแล้วเนาะพี่น้อง แล้วงานศพที่มีมูลค่าเยอะ ส่ำที่ข้อยเคยได้ยินคือสามแสนพี่น้อง เป็นของเมียหลังท่านหนึ่งที่ข้อยรู้จักเนาะพี่น้อง จัดงานศพทั้งหมดเจ็ดวัน ซึ่งเขาบ่ได้มีความอยากจะจัดแบบนั้น แต่ว่าด้วย อ่า ประเพณีด้วยผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่าถ้าเมื่อใดผู้เฒ่าอายุเกินเท่านั้นเท่านี้ปี ตายหรือเสียชีวิตเนี่ย จะต้องจัดงานศพเจ็ดวัน แล้วเจ็ดวันนี้เป็นอิหยังที่แบบว่าเซฟบ่ได้เลย เดี๋ยวก็ค่านู่นค่านี่ค่าจิปาถะเข้ามา โดยเฉพาะค่าเหล้าค่าเบียร์พี่น้อง ค่าเหล้าค่าเบียร์เรียกได้ว่าเยอะเป็นลำดับต้นๆเลย เรียกได้ว่าครึ่งหนึ่งของค่าใช้จ่ายไปอยู่นำเหล้านำเบียร์พี่น้อง เออ บ่ให้ก็บ่ได้ กุ้ยกินถามกิน ต่อว่า ต่อขานในการกิน แล้วบอกเผลอๆบางงานน่ะแช่งไปถึงผู้ตายว่าถ้าจั่งซั้นถ้าจั่งซี้ จริง อันนี้มันเป็นเรื่องจริง แล้วก็อย่างงานที่เซฟลงมาก็ตกอยู่ประมาณ เอ่อ หลักแสนพี่น้อง ค่าโลงเย็นก็ล่อไปแล้ว ค่าโลง ค่าโลงเย็น ที่มาตั้งอย่างคนหนุ่มก็คือสามมื้อ เออ ค่าโลงเย็นก็ไปละสองสามหมื่น ค่าสัปเหร่อ ค่าธาตุ ธาตุที่เอาไว้ใส่กระดูกเด้พี่น้อง บัดทีนี้ก็ เอ่อ ต้องมีเลี้ยงแขกเช้า เที่ยง แลง เช้าก็พระเพิ่นก็มา เที่ยงก็มา พระก็มา อ่า พูดง่ายง่ายว่าพระมาสามครั้ง โยมก็มาสามครั้ง พระฉันโยมก็กิน แล้วถ้างานใดกับข้าวบ่เพอร์เฟกต์ก็จะถูกต่อว่าจากคนรอบข้าง เออ ว่าขี้ถี่ใจบ่สปอร์ตจั่งซั้นจั่งซี้ ถามไปจนถึงประกันชีวิต ถ้างานใดมีประกันชีวิต ญาติพี่น้องสิบ่เกรงใจในการกินในการอยู่มากเลย ถ้างานใดที่บ่มีประกันชีวิต ญาติพี่น้องก็สิช่วยเซฟลงไปอีก ซึ่งข้อยมีความรู้สึกว่ามันเป็นประเพณีสืบทอดที่ข้อยก็บ่ได้เห็นด้วยนะ ในมุมมองของข้อย แต่ว่าบางครัวเรือนอาจจะหนักไปกว่านั้น โดยเป็นคำสั่งเสียของคนตายว่าอยากได้วงดนตรีนู่นนี่นั่น หรือแม้กระทั่ง อ่า อิหยังมาแสดงในงาน ซึ่งมันเป็นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมหลายเท่าตัว ซึ่งเฮ็ดให้งานศพเนี่ยเป็น เอ่อ ภาระหนักกับคนที่ยังมีชีวิตอยู่เนาะพี่น้อง หลายคนเป็นหนี้เป็นสิน แต่ถ้าสำหรับครอบครัวใดที่มีเงินมีทองมีคำกำแก้วก็ว่ากันไป แต่ครอบครัวใดที่ต้องไปแล่นหาหนี้ ข้อยก็มีความรู้สึกว่าบ่ค่อยสนับสนุน แล้วก็ข้อยเคยได้ยินบางครอบครัวที่เขาบ่มีเงิน เขาอยากเอาไว้แค่คืนเดียวแล้วก็ส่งญาติเขาไปเข้าเมรุไปเผาไปอิหยังแบบเนี้ย แต่ก็ต้องได้รับการคัดค้านจากคนรอบข้างสารพัดสารเพ สิ่งที่เอามาพูด หรือแม้กระทั่งการกดดันกันในรูปแบบที่ว่า อ้าว คุณบอกว่าวันหนึ่งก็ช่าง ถ้าบ่มีคนช่วยเข็น ถ้าบ่มีคนช่วยขนศพไปเผา ก็บ่สามารถเผาได้ อันนี้เป็นความจริงที่ว่าข้อยได้ยินกับหูมาแล้วพี่น้อง หลายคนบอกว่า เฮ้ย มึงมาเว้าจั่งซั้นจั่งซี้ ข้อยได้ยินมาแล้วพี่น้อง เออ อายุที่ผ่านมาก็บ่ได้มาซื่อซื่อ คนเจ็บ คนป่วย คนตายก็ผ่านตามาเยอะเนาะพี่น้อง ส่งญาติพี่น้องขึ้นเมรุเผาก็ไปแล้วหลายคน เว้าอีหลี เทิงสิเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เทิงสิเป็นผู้หนุ่ม เออ สารพัดสารเพเด้พี่น้อง แต่ว่าค่าใช้จ่ายงานศพนี่เป็นอิหยังที่หนักจริงๆ หนักมาก โดยเฉพาะในมุมของคนที่บ่มีประกอบประกัน แล้วก็บ่มีอิหยังเลยที่จะต้องไปแล่นหาหยิบหายืม หรือแม้กระทั่งยืมแบบว่าดอกที่ค่อนข้างแพงที่ค่อนข้างสูงเพื่อมาจัดงาน เพราะว่า อ่า คนจำพวกนี้ก็คือบ่ค่อยมีเงินเป็นคนหาเช้ากินค่ำ ซึ่งบ่ได้บอกว่าคนที่เว้ามีเงินเหนือเขา แต่หมายถึงว่าคนที่เขาต้องการที่จะเซฟค่าใช้จ่าย แต่สุดท้ายค่าใช้จ่ายก็พุ่งไปเจ็ดแปดหมื่นอยู่ดี เพราะว่าจัดงานสามมื้อก็ต้องกินเช้าเที่ยงแลง บ่แม่นของในทางภาคอื่น อย่างที่เว้ากับพี่สะใภ้ที่เป็นคนเหนือ เขาบอกว่าเขาจัดแค่เบรกให้กินก็ยังหมดสองสามหมื่นอยู่ในการจัดงานศพ แล้วคิดดูว่าแบบเนี้ยสุดติ่งพี่น้อง แล้วเหล้าขาว อ่า เบียร์เบอร์ น้ำส้ม น้ำหวาน โค้กก็ต้องมีเดะ น้ำเปล่าก็ต้องซื้อเดะพี่น้อง น้ำขอกน้ำแข็งก็ต้องลง อ่า หมูหมากาไก่ก็ต้องมี กับข้าวต้องมีนั่นมีนี่ เอ่อ สามอย่างสี่อย่างขึ้นไป อ่า การที่เขามาช่วยงานก็จะต้องมีแกงถอกแกงถุงให้ บางคนทั้งกินทั้งห่อ แล้วก็ทั้งเมาทั้งอาละวาดก็มี ก็อย่างว่าแหละก็บ่รู้ว่าสิจัดการกับประเพณีตรงนี้ยังไงเหมือนกัน เพราะว่า เฮาคนยุคใหม่อะ เฮาคิดได้อยู่ แต่ว่าเฮาบ่สามารถเฮ็ดได้เมื่อคนรุ่นเก่าเก่าเพิ่นเว้าเพิ่นว่าเพิ่นนั่นเพิ่นนี่ขึ้นมา แม้กระทั่งหลายคนที่ไปใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพแล้วต้องการจัดแบบคนกรุงเทพ แต่ญาติพี่น้องก็ไปคัดขอกคัดค้านทะเลาะกันยิ่งใหญ่ก็มีเด้อพี่น้อง มันมีทั้งนั้นนั่นแหละ เออ ซึ่งมันเว้าบ่ได้เหมือนกันว่ามันสิไปจบอยู่มุมใด ข้อยกับหลายหลายคนก็ได้เว้ากันว่าถ้าสมมุติว่าเป็นงานของเรานู่นนี่นั่นก็คือบ่ต้องจัด บ่ต้องย้านว่าสิหิว คิดว่าก่อนตายเฮ็ดบุญไว้หลายแล้วแหละ คงจะบ่หิวเพียงพอแค่ เอ่อ บ่ได้จัดงานศพหรือว่ายังไงประมาณนี้ ก็คือในมุมมองของข้อยตายแล้วก็คือแล้วล่ะมั้ง เฮ็ดบุญให้ก็อย่างจิตใจเราคิดฮอดคิดถึง ก็ทำบุญให้ตามประเพณีของเรา เฮ็ดไปโดยหวังว่าเขาจะได้รับ อย่างจัดงานศพที่ยิ่งใหญ่ ข้อยก็มองว่าถ้าสมมุติคนตายเขายังสามารถที่จะรับรู้ได้จริงๆ ข้อยคิดว่าเขาคงบ่มีความสุขหรอกที่เห็น อ่า ลูกเห็นหลานต้องมานั่งเป็นหนี้ใช้หนี้ใช้สินที่บ่จบบ่สิ้นพร้อมดอกเบี้ยที่ทบต้นทบดอกตามขึ้นมาเรื่อยเรื่อยเนาะพี่น้อง แต่ก็บ่รู้ว่าสิจัดการกับประเพณีจั่งซี้ได้ยังไงเหมือนกัน